Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทรงผมใหม่
ไม่
ไม่ใช่
เก่าเก่า
ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบหยินเป็นหยินเพิ่งตัดผมมาแบบทรงใหม่เลยมั้ย ใช่รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยน
เคยเคยเคยตัดแล้วครับ ตอน
แรงมาก วี อาร์ น่ะ
อ่ะ
เอา
ครับ
เริ่มเลยค่ะ
แก อ่ะหยินวอเป็นไงบ้างมาร่วมงานกับทางมางานวันนี้มางาน วี ที วี ฟังสื่อเรา
ปุบปับมากเลย
เอ้า
เมื่อกี้เดินเข้ามา
เออ
<laughs> ก็คือ
เมื่อกี้
เออจะเออ
สัมภาษณ์เลย
เมื่อกี้ยังเดินเล่นกันอยู่เลย
ลงรถปุ๊บขึ้นลิฟต์มาสัมภาษณ์เลยฮะ ใช่
เออทำไมปุบปับอย่างนั้นเหมือนคิวเราก็ปุบปับจริงๆเหมือนกันนะเพราะเห็นประกาศ line up มาว่าเออหยิ่นกับวอจะมา
ใช่ครับ คือ คือเมื่อกี้ผมผมนึกว่าจะ นึกว่าจะแบบเดินชิลกันนู่นนี่แล้วก็อันนี้สัมภาษณ์เลยมาเลยครับ เป็นยังไงใช่ไหมครับ
ไม่มีใครบอกล่วงหน้า ความรู้สึกเป็นไงบ้างมาร่วมงานกับทาง
รู้สึก
วี ที วี วันนี้
อ๋อ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก ๆ ครับที่ที่ทาง WeTV เชิญมา แล้วก็แล้วก็เราก็มีซีรีส์ร่วมกับ WeTV ด้วยครับ ก็รู้สึกว่าดีใจครับ
วันนี้ก็ได้มาพูดคุยแหละครับ
ใช่ใช่
พูดซีรีส์นิดหน่อย
เรื่องอะไรครับ
อ่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่อง
เรื่องอะไรครับปีนี้ line up
เอ้ยมัน
ที่รักสารวัตรเทียครับ
อ่
อ่
ใช่
า
า
บอก
บอก
เนี่ยผม
ไปแล้วค่ะ
บอกได้แล้วครับบอกไปแล้วครับด้วย
บอกไปแล้วด้วย
หมายถึงเมื่อกี้
หรือว่าเขาต้องรอพูดข้างใน
รูปแบบ
ไม่รู้
ซีรีส์
ซีรีส์
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เส้นเรื่องเป็นยังไง
<laughs> อ่าก็เป็น จริงๆธีมธีมหลักคือธีมตำรวจครับ ใช่แต่ว่าถ้าตัวตัวลายของเรื่อง pain point ของเขาก็คือ เอ่อตัวตัวพระเอกจะดวงตก แบบ ถ้างั้นก็ต้องให้ ใช้วิธีแก้ดวงแก้เคล็ดอะไรเงี้ยโดยโดยการหาคนที่เกิดวันจันทร์ ที่สิบสาม
ใช่ใช่แล้วก็มาแต่งแต่งงานแก้เคล็ดนะครับ แล้วคราวเนี้ยแม่แม่ก็เป็นกังวลมากแม่เขาอะเป็นกังวลมากเพราะว่าเขาก็แบบดวงซวยมาโดยตลอดอย่างเห็นได้ชัด แล้วเขาก็เลยเออไปเจอ มีจังหวะปะกัน ที่สอนอที่เขาทำงานครับ แล้วก็บังเอิญเจอคนคนที่เกิดวันจันทร์วันที่สิบสามตุลาก็คือตัวผมเอง
อ๋อ
ซึ่งเป็น บังเอิญอีกว่าเป็นตำรวจที่เป็นเป็นลูกน้องในทีมเขาอีกทีหนึ่งเราก็เลยแบบต้องมาแต่งงานกันเพื่อแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ย
เงิน
อ่า
ก็คือแต่งหลอกๆแล้วก็มาลุ้นกันว่าเอ้ยใครรักใครอะไรทำนองนี้ครับ
ใช่
ซึ่งโดยปกติเป็นคนมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมส่วนตัวว่าแบบว่า เรื่องดวงเรื่องแบบ
ผมว่าเรื่องดวงอ่ะเชื่อนะ
อ่า
ก็ก็ ก็เป็นอีกหนึ่ง ทุกๆอาชีพแล้วกันทุกๆจังหวะมีดวงหมดแบบนักฟุตบอลก็ตามหรือว่า <laughs> ทุกๆอาชีพมีหมดที่ผมว่าผมว่ามีหมด
อ๋อช่วงฝีเท้าไม่ดีก็คือไป
เดี๋ยว
คือไม่
ที่ดวงใช่ไหม
เออด้วย
ฝีเท้า ดีก็ต้องมีดวงด้วยในหลาย ๆ เหตุการณ์รู้สึกว่าถ้างั้นดวงก็เกี่ยวกับทุกอาชีพ
อ่า
นั่นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าในในอย่างใน point ของเรื่องนี้คือการแต่งงานเรื่องดวงก็อันนี้ก็พีคอยู่เหมือนกัน
อ่
อ่า
ก็ต้องต้องรอดู
า
ไม่ไม่ส่วนตัวเหมือนเป็นคนเชื่อไหมคะ
คือ
แต่งงานแก้ดวงอะนะ
ไม่ใช่เรื่องเรื่อง
ไม่ใช่เชื่อดวง
อ๋อแค่ดวงอ๋อถ้าดวง
เชื่อเรื่องดวงเออเออ
แต่งงานแก้ดวง
เฉยๆถ้า
เออ
ถ้าดวงเฉยๆเชื่อครับเดี๋ยวคนเชื่อนะ
เออ
อ่ะถ้าแต่งแต่งงานแก้ดวงเชื่อปะ
อันนี้หนักไปหน่อย
ไม่ไม่น่าเชื่อละ
เออ
เออไอ้พี่บอลละ
แล้วเรื่องนี้คือรวยรวยเรื่องแรกแบบจริงๆจังๆปรับตัวยังไงคะกับการต้องมาเล่นรวย
ปรับตัวเยอะเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง <laughs> ทำการบ้านเลยไม่เคยรวยใน ในหนังในละครในอะไรมาก่อนเลย อาจจะไม่ชินเท่าไหร่
ในชีวิตล่ะคะ
ในชีวิตก็ ยังยังไม่ยังไม่รวยล้นขนาดนั้น
อ่า
ก็ก็แต่ชีวิตติดดินมาก
แต่แต่การเป็นคนรวยไม่ยากใช่ไหมสำหรับเย็น
ยากนะ
จริงเหรอ
ผมขี้งกครับ
อ๋อ
ผมขี้งกมากขี้งกก็เลยก็เลย
อ่ะ
ยากอยู่
อ่ะ
พี่บอลล่ะคะเชื่อเรื่องดวงไหมคะ
พี่บอย
เรื่องดวงเหรอครับผม ผมว่ามันเป็นก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งของของชีวิตอะมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าดวงแต่ผมรู้สึกว่าการที่เรา อะไรเล็กๆน้อยๆอะมันส่งผลในวงกว้างเสมออะครับใช่เวเวลาเราสมมติสมมติผมว่ามันเป็นศาสตร์ที่แบบละเอียดอ่อน แล้วก็สมมติให้ไปแต่งแก้ดวงอะแสดงว่าเขามีมีศาสตร์ความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้มาแล้วว่า
อ่า
คนที่เป็นอย่างเงี้ยโหงวเฮ้งจะเป็นยังไงแล้วมาแต่งกับเราโหงวเฮ้งมันจะเป็นยังไงมันจะส่งเสริมกันในด้านไหนมันมันเหมือนเป็นวิธีเล่าในทางอ้อมว่าว่าการเกิดอะไรเล็กๆอ่ะมันส่งผลดีในขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือน butterfly effect ที่แบบว่าเราอาจจะเปลี่ยนเลขนิดหน่อยแต่ว่ามันทำให้จิตวิทยาในใจเราอ่ะมันมันพัฒนาแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างอย่างเช่นเลขเนี้ยเหมาะกับเราเพราะว่าอะไร character เรามันเหมาะกับตัวนี้หรือเปล่าแล้วก็ว่ามันก็ส่งผลโดยไม่รู้ตัวไปไปให้เราชีวิต ให้เราดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
อย่างเคยสัมผัสไหมคะแบบว่าเฮ้ยช่วงแบบเฮ้ยทำไม ช่วงนี้เราแบบ ดวงดีจังอะไรก็เข้ามาอะไรเงี้ยเคยไหมเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหม
อืม ไม่ไม่ค่อยรู้ตัว
คิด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 แสดงว่า
แต่ว่าคิดว่า
ใช่
ไม่มี
ไม่ไม่ละ
คือคือไม่ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เลยครับขนาดแบบว่าเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ย
อ่า
ใช้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะ
อ่า
ไปเช็คดูดีๆเนี่ยคือคือ
คือ
F เลยนะ
เหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
ไม่ดีเลย
F แต่ว่าก็ก็ใช้ใช้ตอบมาเรื่อยๆมันมันอยู่ที่ว่าความมั่นใจของเรามากกว่าว่าเราชอบอันนี้หรือเปล่า
ไม่ดีเลยเหรอ
ส่วนตัวเคยเคยเช็คดวงมาไหมแต่ละปีว่าเอ้ยดวงปีหน้าเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ได้เช็คเลยฮะ
จริง
มีมีแต่แบบถ้าเกิด เพื่อนๆทำอะไรเงี้ย
อ่า
แบบอ่ะลองเช็คเบอร์มือถือเราดีกว่าว่าเป็นยังไงเราก็จะเช็คตามเช็คชื่อเช็คอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็
แต่พี่วอไม่เชื่อเหรอ
คือคือ อะไรที่ดีก็ทำ
แต่ไม่นี่ขนาดไม่เชื่อนะ
เออเยอะ
<laughs> เขาแซวเขาแซวอยู่ขนาดไม่เชื่อ
ขนาดไม่เชื่ออะไรนะ
เออ
ผูกเด
เออใช่เดี๋ยวนี้คู่ partner เขานิยมไปผูกดวงกันว่าดวงทำงานไปด้วยกันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ผมไม่มีเลยครับ ไม่ไม่มี
เต็มเต็มที่ก็เข้าวัดไปไปวัดด้วยกัน
<laughs> ไปวัดไปวัด
สบายสบายใจสบายใจประมาณนั้น
ครับผม
ขโมย
โอ้โหมันมีถึงขั้นผูกดวงด้วยเหรอ
ผูกดวงด้วยเหรอ
มีเดี๋ยวนี้เขาผูกด้ายแดงกันแล้วนะเธอ
ยังไงอะฮะคือ ชึบชึบชึบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดวงดวงคู่ดวงดวงทำงานดวง เออผูกจุบจุบ
อ่าอ่าแต่มันใหม่อยู่มันต้องศึกษาศึกษา
เอามัน
เออเอาเราเราเราเคยไปมูบ้างไหมเอาจริงสองคน
มูเหรอ
มีไปวัดครับตามผู้จัดการ
อืม
ที่ก็ไปเพื่อความสบายใจในแต่ละครั้งในแต่ละปีแต่อะไรเงี้ยก็จะเป็นขนาดนั้นแต่ว่า ไม่ถึงขั้น เดินทาง เพื่อไปหลายๆที่อะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงขั้นนั้น
อย่างอย่างคนจีนเขาชอบแก้ชงกันว่าปีนี้ชงไม่ชงอะไรเดี๋ยวเราเคยมีคนทักแบบนี้ว่าเฮ้ยปีนี้ดวงชงนะ
เออ
ฟังเขาไม่มีอะไร
ฟังไม่
อ่าอ่า
ฟัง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 
ไม่ไม่
เออเขาชอบ
เขาชอบแต่เขาชอบเขาชอบเรื่องดวง
เขาชอบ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 เออ แล้วชงไหมคะต้องแก้อะไรบ้างไหม ยังไม่กล้าตอบเลย
ปีปีชงเหรอ
เออถ้าเกิดว่าหรือว่า
ไม่หมายว่าจีแบบว่าเขาบอกว่าเออราศีเราหรือปีเรา
เขาต อืม
ชงอะไรอย่างเงี้ยต้องไปแก้ชงมีไหม
ไม่ เมื่อเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเลยครับผมตั้งแต่จำความได้แล้วเคยเชื่อรอบเดียวตอนประมาณมสอง ช่วงนั้นมันจะมีแบบ เราได้ใช้โซเชียลบ้างอะไรเงี้ย
เออ
เราก็จะได้เห็นว่าเอ้ยปีนี้ปี นักษัตรไหนชงหรืออะไรเงี้ยเราก็เอ้ยเรายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราไม่ต้องแก้หรอก
อ่ะ
หมายถึงว่ามันไม่ได้หมัก
หมายถึงว่าเออไม่
เออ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 
ไม่ได้ไม่ได้น่า
ไม่ได้ชงไม่ได้ชงเต็ม
เออยังไม่เยอะ
ใช่ป่ะ
อ่
เต็ม
อะไรเงี้ยเออ
ยังไม่เยอะ
า
แล้วก็ พอพอเห็นปุ๊บ ไปในปีนั้นผม มอไซค์ล้มเลย ไม่เคยผมผมอะที่บ้านห้ามห้ามขับมอไซค์มาโดยตลอดก็ต้องแอบ ฝึกอะไรเงี้ยเพื่อนก็ฝึกให้แล้วพอเริ่มจะแข็งหน่อย ก็เลยเริ่มซ่าแล้วหมาก็เลยวิ่งมาตัดหน้าเลย
อ๋อ เออ
มสองมสองก็เลยหักหลบ แล้วผมก็เลยเป็นแผลหมดเลย
เออ
ทั้งตัวแล้วก็ความจำเสื่อมในวันนั้นอะไรเงี้ย
ฮะ
เสื่อมเสื่อมจริงเสื่อม
เคยเจออุบัติเหตุหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนะคือหมายถึงว่า
จำมันนั้นไม่ได้
จริงๆถ้าเกิดเห็นแผลผมตามตัวนั้นก็คือเพราะหมามาตัด
เดียวเลยเคสนั้นเคสเดียว
ใช่ไปฝึกที่บ้านเพื่อนแล้วก็นั่นแหละเป็นครั้งที่อ๋ออาจจะเกี่ยวกับปีชงหรือเปล่า
อ่า
อะไรอย่างนั้น
และ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่บอกความจำเสื่อมไปวันนั้นคือเสื่อมยังไง
ก็ก็เสื่อมเลยคือผมมาตอนนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าวันนั้น
เกือบ ไปทำอะไรมาบ้าง
หมาหมาตัด
อ่า
ยังไงแล้วก็คือพอมาเล่าเหตุการณ์เพื่อนมาเล่าให้ฟังอ่ะหลังจากล้มปุ๊บเราช็อกช็อกแล้วก็พูดคำเดิมๆอ่ะเฮ้ยแบบเราเป็นแผลผมเป็นแผลกูเป็นแผลเยอะแค่ไหนวะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แล้วก็ พาไปโรงพยาบาล แล้วก็เช็คสมองเข้าเครื่องเข้าอะไรเงี้ยซึ่งผมมาจำไม่ได้เลยว่าเราไปโรงพยาบาลตอนไหนคือรู้ตัวอีกทีคือเช้าของวันถัดไป
อ่า อ๋อ
ตอนนี้ผมก็นึกไม่ออกมัน
คือหมายถึงว่าช่วงเวลาของตรงนั้นอะเราหายไปเลย
ช่วง เราหายหายไปเลย
ใช่ใช่น่าจะเป็นอาการช็อก ของของสมองอะไรมัน
แต่ก็คือช่วงเวลาอื่นเรายังจำได้หรือว่าบางบางช่วงเวลาก็หายไป
จำได้
จำได้แค่ว่าเริ่มขับ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเป็นหมา
แล้วคือดับ
อ่า
ดับ
ความจำตรงนั้นดับไป
ช่วงตอน
ใช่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 
อาจจะกระทบกระเทือนตอนช่วงนั้น
อืม
เออ
ใช่
เราก็เลยบอกว่าคิดว่าเป็นเพราะปีชง
ครั้งแรกที่จะสัมผัสได้แล้วกันที่ต่อต่อจากนั้นก็อ่ะชงก็แก้เลย
เออ
ชงแล้วแก้เลยก็ไม่แก้เลยแก้เลย
โอเค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือสิบเปอร์เซ็นต์ก็แก้ละ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็
แก้แล้ว
ใช่ใช่
ก็หวานน้อยอ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
หวานน้อยอ่ะ
แล้วของพี่วอหวานแค่ไหนคะ
อ่ะ หวานมากไหมคะ
อ่ะ อันนี้คือมาชงอะไร
อ่ะชงไงปีชง
อ่าชงอะชงไงชง
อ๋อไม่
ปีชงปีชง
ปีชงปีชง
อันนี้ชงแบบชง
ปีชง
<laughs> ไม่ใช่ปีชงนะ
เออ
คือว่า
พี่พี่พี่หมอมีไหมคะ
มีคือไม่ค่อยได้ดูเลยครับถ้าเกิดมีเกิดแบบเขานะที่ที่แบบภาพหายไปเลยคือคือตอนตอนผ่าตัด ก็คือจำไม่ได้ว่าตัวเองผ่าไปตอนนั้นหลับตาปุ๊บตื่นมาเลย
อ่าโดนวางยาสลบ
อันนั้นภาพตัด
เขาเขาไม่กัน
โดนวายาสลบ อันนี้ไม่รู้ตัวเหมือนกันก็จำไม่ได้ว่าตัวเองโดนผ่าโดนกรีดอะไร
คนละเรื่องอะ
เออแต่แต่ว่าไม่ได้แบบว่าคนบอกว่าคนมีคนมาทักอะไรแล้วต้องไป
นะฮะ
เออเออ
ทำอะไรคือยังไม่ไม่ไม่เป็นแบบนั้น
ไม่มีครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปดูอะไรแบบนั้นเลยฮะใช่
เออเออ
เอา
ฮะก็เลยแบบยังไม่มีคนทัก <laughs> ไม่มีอะไร
แล้วมีคนขอเลขไหมคะ
ขอโอ้ยขอประจำครับ <laughs> ทั้งทั้งใน
เคย
แม่น
X
แม่นไหม
แม่นแม่น
ทั้งใน
แม่นไหมแม่นไหม
แม่นแม่น
เราแม่นไหม
เอาแล้ว
เดี๋ยวนี้เริ่มไม่แม่น เดี๋ยวนี้เริ่ม
เอาไปเมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่นอยู่เหรอ
คือ ใช่แต่แต่ก่อนผมแม่นมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
เคยให้รางวัลที่หนึ่งด้วยใช่ใช่แล้วก็ คือผมทำอย่างเงี้ยปุ๊บ
อ่า
ออกเลย
จริงเหรอ
ออกแบบ ใช่ เพิ่งผ่านไปเองนะ เออประมาณเนี้ยคือ ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะแบบว่าตรงตรงล็อกกับตรงนั้น
อ่าเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงเวลา
อ่าเหมาะเจาะกันอะไรอย่างงี้
เคยมีแฟนๆรวยด้วยเลขเรา
ตอนนี้จนกันหมดเลยครับ ตอนนี้ไม่มีใครรวยเลยจากรวยๆนะไป
เพราะเรา
เออ
ตามเลขเราเนี่ย
เออแต่แต่พอ
<laughs>
ตอนเนี้ย
มาเล่นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ
ดวงดวงไง
ดวงก็ ชอบไหมคะ
เออมันมันมันดีมายกลับมาเพราะมัน
เพราะดูส่วนตัวก็คือเชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเหมือนกัน
คือจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ไอ้ที่เรื่องดวงที่มาแต่งงานกันอ่ะผมว่าเป็น เป็นส่วนที่รองส่วนที่หลักก็คือพอมาแต่งงานกันน่ะ ตัวละครสองตัวเนี้ย เริ่มมีความใกล้ชิดกันโดยที่ตอนแรกอ่ะไม่ได้อยากจะใกล้ชิดแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะทำเพื่อเงินเพราะว่าเขามาจ้างแต่งงาน เราก็ต้องไปเจอสถานการณ์ต้องมาเจอความใกล้ชิดความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของของแบบว่าคนสองคนที่มาอยู่ด้วยกัน
คือคือดวงมันแค่เป็นแค่ส่วนเออนิดนึง
ใช่ดวงมันแค่แบบช่วงเริ่มต้นครับว่าว่าต้องมาอยู่ด้วยกัน
เป็นเหตุเป็นเหตุให้
เออเป็นเหตุเฉย
แต่คราวเนี้ยมันก็อาจจะเป็นดวงก็ได้ที่ทำให้เราเข้ามาเจอกันได้เจอกับคนนี้อย่างใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆหมายถึงในซีรีส์
อาจจะเป็นโชคชะตาใช่
แล้วในชีวิตจริงเชื่อไหมคะว่าดวงทำให้เรามาเจอ
ใช่
เจอกันเออ
กัน
ดวงไหมก็ถ้าเกิดคนจะพูดอย่างนั้นก็ได้ คนจะพูดว่า มันอาจจะปูทางมาตั้งแต่แรกตอนที่เราเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือคือเราใช้ชีวิตมาตั้งแต่เกิดอะมันมันมีแผนของมันอยู่แล้ว ให้ให้เส้นทางนี้มันมาบรรจบกันอยู่แล้ว ใช่ครับ
ก็จริงนะ
อืม
ก็จริง
ตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่สภาพแวดล้อมอะไรเงี้ย
นี่กี่ กี่ปีแล้วนะที่เราเป็น partner คู่กันมาเหรอ
โว้ย
เกือบ เกิน
เจ็ด
ตัวตัวเลขเริ่มไม่แม่นละครับ
ห้าพี่ว่า
เริ่มไม่แม่นแล้ว
ไม่เรา
เดี๋ยวนะวัน
เริ่ม
ไม่เราจำ
วันที่แฟนมีเราบอก
เจ็ดปะ
เจ็ด
หกเจ็ดปีประมาณนั้นนะครับ
เจ็ดใช่ครับ
หกเจ็ด
อ๋อที่เราถามว่าอาถรรพ์ใช่ไหม
อ่าครับ
เออ
อ๋อน่าจะจะจะ
อ๋อเออเออใช่ไหมเออ
เออ
จะ
เออเออเออ ก็
ใช่
ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปแก้ชงอะไรแล้วเนอะไม่ต้องแก้
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีมันเหมือนแบบ ถ้าเกิดคุณมีพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย <laughs> แล้วแล้วเป็นปีชงด้วยกันเราก็คงจะไม่ได้ไปเราก็ปล่อยไปตามปกติใช่ฮะ
เรื่องที่เท่าไหร่เราถูกการทำงานร่วมกันกับซีรีส์เนี่ย
อ่า
จำได้ไหม
ดอกนีออนนี่นับไหมฮะสิบห้า อี พี พีละหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยนับใช่ไหม
นับนับ
ทางนั้นก็ไม่นาน
ไม่เลยที่ผ่านตา
ก็ไม่มีมีกี่เรื่อง อันนั้นนับนับด้วยไหมที่ที่ผ่านมาก็
อาจจะให้ให้ให้แล้วกัน
โอ้เยอะมากนับไม่ได้
แล้วถ้าอย่างนั้นเยอะนะ
โอประมาณอ่ะโอ้ยหก
จำจำเรื่องแรกได้ไหม
แต่มันมันเป็นยิบยิบย่อยๆ
เออ
เรื่องแรกกลรักรุ่นพี่ครับ
อ่า
ใช่ รักรุ่นพี่
อ่ะก็แล้วเรื่องนี้จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ปี
ปีหน้า
ปีหน้าแน่นอนปีหน้าแน่นอน
ปีหน้า
เร็วๆนี้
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 ปีหน้าปีหน้าแน่นอนเพราะไม่น่าทันปีนี้แหละ
เออไม่
ไม่น่าทันปีนี้ไม่ทัน
ปีนี้ปีนี้ไม่ทันแน่นอน
เออ
อาจจะต้องเรื่องดวงแล้วนะปีเนี้ย
อ่าจะเรื่องโดดเนี่ย
ถ้าทันอ่ะ
เอาเราเราต้องไปดูดวงใช่ป่ะ
ทันอาจจะต้องเป็นนาที
ไปถึงแฟนคลับต้องพึ่งดวงที่ให้
เออ
ใช่
เออ
โอเคขอบคุณ
อ่ะโอเคค่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะ
พี่ขอเออ